แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไรและสุดท้ายรักไม่เป็นอะไรวันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้าไปมีใครคนหนึ่งเขาได้คำตอบของชีวิตเขาแล้วนะคะและวันนี้เขาอยากฝากบอกคุณว่าวันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเราวันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกันวันที่มีแต่จมลมลุกคลุกคลาน วันนั้นความจริงสลายกลายเป็นฝันวันนั้นเราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆอยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุขก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งยังปลอบใจกันทั้งทที่ร้องไห้แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไรและสุดท้ายรักไม่เป็นอะไรวันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า เราต่างได้รู้และได้เข้าใจว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้เรานั้นได้คำตอบคุณคือคำตอบของเขานะคะ